สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่นอะไรคะ
เล่นซ่อนแอบกันค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเป่ายิงฉุบกันนะคะว่า ใครนะคะ จะเป็นคนรับใครจะเป็นคนแอบนะคะผู้ชนะเป่าหนึ่งยากียาวปากกระเป๋าเยิงฉุบ
เย้
อ่า
ไปนับค่ะไปกันเลยนะคะถึงยี่สิบนะ นับเลย
เอาของเล่นไป
ได้
นับแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหาแล้วนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะเป้า ต่อไปนะคะ พี่ขาเป็นคนแอบค่ะ เอ้ยเป็นคนนับค่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สองสามสี่
เอฟ อุ้ย
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหาแล้วนะ
หาเร็วเหมือนกันเลยนะคะ
เห็นเห็นเท้าค่ะ เอาดูเขาไอ้ น่าจะช้าหน่อยนะคะ
ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหาแล้วนะ ป้า
เออนับเร็วจริงๆแอบเร็วจริงๆนับเร็วจริงๆ
แอบที่เดียวกันเลยนะ อ่า
พี่นับตรงนี้เพราะพี่แอบอยู่ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหานะ อุ้ยอุ้ยไอ้ฟังแล้วจ้า
หาเจอแล้วนะคะ
วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ
บายบายอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวจะทำคลิปอีก สิบ วิเอ้ย ขอโทษสามสิบวินาทีจะทำคลิปใหม่แล้วนะคะ บ๊ายบาย